สวัสดีครับ วันนี้ มีเครื่องซักผ้ามาให้ซ่อมนะครับ เป็นเครื่องซักผ้า LG นะ 13 กิโลนะครับ บอกว่า ถังปั่น ไม่มีแรงนะครับ โอเคเดี๋ยวลองเสียบปลั๊กดูนะครับ แล้วก็ลองเปิดดู เสียงมอเตอร์ทำงานนะ แต่ว่าไอ้ ตัวนี้มันไม่หมุน โอเค มาดูถังปั่นแห้งกันหมุนไหม โอเคได้ยินเสียงนะครับ อันนี้คือถังปั่นแห้ง น่าจะทำงานปกตินะครับ มีปัญหาที่ถังซักนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะ ไม่มีอะไรข้างในนะครับถึงไม่ทำงาน ก่อนอื่นนะครับก็ให้ถอดปลั๊กก่อนนะเพื่อความปลอดภัยในการทำงานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถอดฝาตัวนี้ดู แล้วเดี๋ยวมาดูข้างในกันว่าเป็นยังไง ตอนนี้ก็ ดูแล้วไม่มีน็อตครับ <laughs> งัดออกได้เลย โอเคเดี๋ยวมาดูข้างในกัน ตรงนี้นะ ที่มันไม่หมุน โอ้นี่เราเจอแล้วนะปัญหา คือตัวนี้มันแน่นนะ เพราะว่า เมื่อกี้มันติดเลยนะ นี่เดี๋ยวเรา เสียบปลั๊กดูนะ แล้วก็เปิดดู โอ้ เสียงน่ากลัวนะครับ แสดงว่า ตรงนี้คือแกนตรงนั้นนะ มันเสียแล้วนะคือมันหลวมนะครับมันถึงดังแบบนี้ วิธีแก้นะครับคือเราต้องเปลี่ยนแกนตรงนั้นใหม่ ถ้าแบบนี้ถือว่าไม่ปกตินะครับ เรามาดูข้างบนข้างล่างหมุนเร็วแต่ข้างบนหมุนช้านะครับ เนี่ย อันนี้โอเค รู้ปัญหาแล้วก็เดี๋ยว ถอดออกมานะครับแล้วก็ สั่งซื้อตัวนี้มาเปลี่ยนใหม่ก็ใช้ได้แล้วไม่มีอะไร โอเค สำหรับวิธีถอดนะครับไอตัวแกนนั้นนะเราต้องถอดด้านบนนี้ก่อนนะ อันนี้มันจะ แงะตรงนี้นะ เนี่ยตรงเนี้ยแงะขึ้น ผมทำมือเดียวก็เลยแงะไว้ก่อนนะ แล้วก็ข้างในมันจะมีน็อตอยู่ใช้ไขควงแฉกนะ หมุนคลายออก มันจะถอดตัวนี้ขึ้นมาได้ ทั้งมาทั้งแผงเลย เห็นไหมเราก็จะเห็นข้างล่างนะ ทีนี้เราก็ไปถอดข้างล่างนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูข้างล่างกัน ด้านล่างนะครับ เราก็ถอดสายพานนี้ออกก่อนนะ ระวังมันหนีบมือนะ <laughs> เดี๋ยวทำมือเดียวมันไม่ถนัดนะ โอเค ออกแล้ว สายพานออกแล้วก็ ข้างใต้เนี่ยมันจะมีน็อตอยู่นะ ประมาณ6ตัวมั้ง ใช้ไขควงด้ามสั้นนะ ถ้าด้ามยาวมันติดไม่ออกมันขันไม่ได้ ขันน็อตออกตัวนะครับ แล้วมันก็จะหล่นลงมาแค่นั้นเอง มีน็อต6ตัวนะครับ เมื่อเราถอดน็อตหมดแล้วนะ ก็ ค่อยๆขยับ เดี๋ยวมันก็จะหลุดลง นี่หลุดออกมาแล้ว ออกไม่ได้อีก งัดอย่างเดียวนะครับ <laughs> ไม่มีอะไรหลักการ ติดนะครับ ออกไม่ได้ เดี๋ยวหาทางออกใหม่กัน ให้ออกมาท่านี้นะ มันจะออกได้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราก็ดูขนาดของมันนะ ขนาดของมันตรงเนี้ย มูเล่เนี่ย เท่าไหร่ แล้วก็ ไอ้ตำแหน่งรูเนี่ย เท่าไหร่ แล้วเราก็สั่งซื้อนะครับ เดี๋ยวถ้าอะไรมาเดี๋ยวมาประกอบกันใหม่ ให้ไปสั่งอะไรก่อน เราก็เช็คราคาอะไหล่นะครับ ว่าเท่าไหร่ แล้วก็แจ้งลูกค้านะครับว่าจะซ่อมไหมอะไรเท่านี้ อันนี้โอเคโทรบอกลูกค้าแล้วลูกค้าว่า ตกลงซ่อมนะครับ โอเคเดี๋ยวสั่งอะไรมาก่อน ได้อะไรมาแล้วนะครับ เราก็มาดูก่อน วัดดูก่อนนะว่า มัน เหมือนกันไหมนะ ก่อนจะประกอบนะครับ เดี๋ยว เอาใส่เข้าไปแล้วไม่ได้ โอเค เท่ากันนะ เนื้อวัสดุนะครับ ก็เหมือนอันเดิมอยู่นะ เพราะว่าแท้ไม่รู้แท้จริงหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราก็จะประกอบเข้าไป วิธีเอาเข้าที่ง่ายที่สุดนะครับ คือเข้าท่านี้นะ เข้าไปแล้วโอเค แล้วก็ พลิกมันขึ้นใส่นะแล้วก็ยึดน็อต โอเคเดี๋ยวขันน็อตเสร็จเดี๋ยวจะมาดูอีกทีนะ วิธี ประกอบง่ายนะก็คือตะแคงนะครับ ให้มันเอียงขึ้นมานะ เนี่ยเราจะได้ทำงานง่ายนะ แล้วขันน็อต6ตัวนะครับ ขันให้แน่นนะ แล้วก็ใส่สายพานนะครับ ตอนใส่สายพานเนี่ยระวังมันหนีบมือนะ นี่นะวิธีใส่ หมุนไป โอเค อันนี้สายพานถือว่าหย่อนนะ เดี๋ยวเราต้อง ตึงให้นะ โอเค วิธีตึงนะคลายน็อตตรงนี้ แล้วข้างในแล้วมันจะเบนอย่างนี้ได้ โอเคคลายน็อต3ตัวนี้นะ แล้วก็ดันมอเตอร์มาอย่างนี้แล้วขันน็อตให้แน่นนะครับ แล้วสายพานจะตึงขึ้น ถ้า ไอ้ตรงเนี้ยฐานเนี่ยมันจะขยับได้แค่ นิดเดียวนะไม่เยอะ ถ้าเราขยับสุดแล้วนะครับ แต่ว่าสายพานนี่ยังหย่อนเนี่ยก็คือต้องเปลี่ยนสายพานตัวนี้นะ ตัวเนี้ย เพราะว่าสายพานมันเขาเรียกอะไร สายพานมัน ถูกกัดกินไปเยอะนะครับมันก็จะบางลงนะไอ้ตรงร่องฟันมันเนี่ยมันก็ทำให้หย่อนคือตั้งไม่ได้นะ แต่นี้ก็ ใช้ได้อยู่ เอาสายพานเส้นเดิมไปก่อน โอเค ทีนี้เราก็มา ทดลองกันว่า เป็นยังไงนะ อ๋อ เดี๋ยวเรามาประกอบด้านบนกันอีกทีหนึ่งนะครับเมื่อกี้ลืมบอก มันจะมีตัวนี้นะเป็นแหวนแผ่นเหล็กใส่เข้าไปก่อน แล้วก็ใบพัดตัวนี้ใส่ลงไป มันจะมีเฟืองอยู่นะ เวลาใส่หมุนหมุนหมุนเดี๋ยวมันจะลงแบบนี้โอเคลงไปละ แล้วขันน็อตตรงกลางให้แน่น ไปคว่ำแล้ว ขันให้แน่นเลยนะโอเค อันนี้ก็ใส่ลงไป อันนี้นะให้ดูตรงนี้นะ ตรงนี้ กับตรงนี้ เห็นไหมแล้วเราก็ใส่ตรง โอเค ร้อยนะเสียบปลั๊กลองกันดู โอเคเสียบปลั๊กนะ ถ้าเราทำอยู่บนพื้นปูนนะ ดีที่สุดนะคือใส่รองเท้านะครับ เผื่อไฟดูดนะมันจะได้ไม่ดูดเรานะแต่ถ้าเป็นเท้าเปล่าเหยียบปูนเนี่ยถ้าไฟดูดดูดเราแน่นอน โอเคเปิดกันดู โอเค นี่เสียงมันต้องเงียบแบบนี้นะไม่ใช่โคโลโคโลโคโลอันนั้นคือเสียแน่นอนนะครับ นี่โอเคเรียบร้อยก็มีเท่านี้แหละนะครับ สำหรับเครื่องซักผ้าของใครนะครับที่มันแบบว่า หมุนค่อยนะแล้วมีเสียงดังนะ ฟันธงไปเลยนะครับก็คือฟันเฟืองตัวนี้ ไอตัว เฟืองเกียร์มันเนี่ยเสียนะครับ ก็ซื้อมาเปลี่ยนใหม่ ส่วนของใครหมุนช้านะครับ แต่ว่า ไม่มีเสียงดังนะก็ให้มาดูที่สายพานนะ สายพานอาจจะหย่อนนะครับสายพานหย่อนก็ทำให้หมุนได้ช้าเหมือนกัน มีแค่2สาเหตุนี่แหละเพราะว่ามอเตอร์เนี่ย ถ้าเขาเสียก็คือเสียเลยไม่มีแบบว่าประสิทธิภาพลดลง70 60 50ไม่มีนะ โอเค ก็ มีเท่านี้แหละไม่ยากนะครับ ลองทำกันดูนะครับที่บ้าน จะได้ไม่ต้องยกไปให้ช่างเขาดูให้ยุ่งยากนะครับ โอเคอันนี้ เฟืองแท้นะครับรับประกัน1ปี ค่าบริการ50 บาทนะครับ ให้ลูกค้ามารับเองนะไม่ได้ไปส่งนะ โอเคสวัสดีครับ